อุ้ยอุ้ยตามครับ โอเคกัดแล้วครับกัดแล้วตบแล้ว โดนครับผม ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับน้าสันเบ็ดซิ่งนะครับยามเช้าแบบนี้นะครับ ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะครับผม เมื่อคืนฝนตก ช่วงเย็นๆวานนะครับผม ยันมืดนะตกหนักนะครับผมก็วันนี้จะพามาตีชะโดครับหมายคลองอย่างนี้นะ ก็เมื่อกี้เห็นจิบขึ้นคู่แล้วแหละเนี่ย ช็อกเกอร์หรือเปล่าวะ โอเคครับเดี๋ยวดูกันวันนี้ใช้ BIGASS 4 นิ้วตีนะครับผม ตามชมกันครับ ช็อกเกอร์ก็เยอะนะครับผม เห็นขึ้นในช็อกเกอร์ทั้งนั้นเลยแต่เมื่อกี้เห็นขึ้นคู่กันตรงนู้นนะเป็นชะโดแน่นอนครับ ลองดูนะผิวน้ำจะกัดหรือเปล่านะครับผม หมายคลองหมายนี้เมื่อก่อนนี้มันมากเลยนะครับ ดูไม่ผิดนะเมื่อกี้ เหมือนปลามันจะเข้าคู่ครับ ดูหมายนี้ครับผม เป็นวังเล็กๆแยกออกมาจากคลองนะครับ
Okay.
2-3 วันก่อนมาเช็คหมายดูเห็นคอกอยู่คอกหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้จะเจอมันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับนะตอนนี้ผมเจอละคอกละเห็นแม่มันลอยขึ้นลอยหัวขึ้นมาแล้ว ตัวน่าจะสักไซส์3ได้นะไม่ใหญ่เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยตามครับ หมายแรกมันจะเอาเลย โอ้มันจะเข้าป่านี่สิครับ ตียังไงมันที่จะไม่เข้าป่านะ มีตบนะครับตบ2 ทีแล้วนะเมื่อกี้ปิดกล้องตีก็ตบนะครับผม เริ่มโมโหแล้ว เดี๋ยวเราตีไล่มันออกไปโล่งๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวก็ กลัวมันจะเข้าไปทางกอไผ่ครับถ้าเข้าไปทางกอไผ่นี่คือจบเฮเลย ตีไม่ถึงครับ แม่เริ่มโมโหแล้ว อาการออกแล้วนะครับ แม่กระดี่ตียังไงวะ กระดี่ก็ตัวเบ็ดเล็กเกิน ตัวจะขาดครับ โอเคกัดแล้วครับกัดแล้วตบแล้วตบอีกแล้วเริ่มมีอาการนะครับผม หลายทีแล้วหลายทีแล้วเดี๋ยวเปิดตัวเบ็ดนะครับทีนี้ ออกที่โล่งแล้ว ตบมา3 ทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวโดนแน่ แม่ขึ้นจิบแล้วครับ เขาเริ่มโมโหแล้ว คอกปีนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับผม ปกติ 2-3 ไม้เนี่ยเอาแล้ว เปลี่ยนมุมครับเนี่ยมันทำท่าจะไปหากอไผ่อีกแล้ว ครับนะตอนนี้มันก็เข้าไปในกอไผ่แล้วนะครับนู่น ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้รออย่างเดียวรอให้มันออกมาครับเนี่ยเริ่มออกมาแล้วเห็นแล้ว ตีไม่ถึงนะครับฝั่งนู้น นี่เริ่มออกมาชายกอไผ่แล้วครับ เดี๋ยวมันก็ต้องวนมาตามขอบชายหญ้าฝั่งนี้นะครับผม มันไม่ไปฝั่งนู้นนะ มันเข้าไปไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับผม
Okay.
แต่พอเราตีนะมันจะเข้าไปแอบตรงนั้นนะมันรู้นะครับผมว่าเราตีไม่ถึงตรงนั้นนะแม่งเหมือนรู้ครับ โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับผมให้เป็นสีดำนะครับผมเพราะปลามันกัดมันตบไปหลายทีแล้วนะครับลองเปลี่ยนสีดูมั่ง
ชื่ออะไร แม่งไม่ยอมกัด ตายทโรบิน โดนครับผมโดนแล้ว โดนแล้วครับผม ออกมาออกมา เขา โอ้ย ไปพันกับไผ่ครับ หาที่ขึ้นครับผม ขอละอย่าหลุดนะ มีไซส์ครับผม โอ้ยมันติดอยู่ตรงนี้ โอ้ย แมลงภู่ครับแมลงภู่มาแล้วครับผม มาขึ้นมา โอ้โหไซส์สวยเลยครับผม กดถ่ายหรือเปล่าเนี่ยค่อยถ่าย อย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะ ขอละ ได้ไหมน้ำตรงนี้ เข้าปากน้อย โอ้เสร็จครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ถ่ายรูปนะครับ โอ้ยพันโอ้โห เกือบครึ่งวันครับกว่าจะรอให้มันออกมาได้นะครับผม
Okay.
โอ้ทุลักทุเลเลย ยั่วไปยั่วมากัดจนได้นะครับ โอ้ เปิดฤดูกาลครับ น่าจะ4ปลายๆนะครับตัวนี้ ได้ไหม โอ้โห มันจะถอดใจแล้วนะครับผมเพราะมันจะวนเข้ากอไผ่อีกแล้วนะ โอ้ นี่ครับนะ 4-5ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูชัดๆครับผม นี่นะครับนะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ โอ้ สุดยอดครับผม ถ่ายรูปครับผมเดี๋ยวก็ปล่อยเขาไปนะครับ ให้เขาไปเลี้ยงลูกเขานะครับผมอ๋อลืมครับผมเหยื่อที่ใช้ก็ เป็นตัวนี้เลยนะครับผม ปลายาง Big Ass นะครับ4 นิ้วแล้วก็ประกบคู่กับหัวจิ๊ก บิ๊กฟุตนะครับผม9 กรัมเบ็ด 5O นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ โอเค เต็มๆครับผม สุดยอดครับ โอเคก็ถ่ายรูปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะทำการปล่อยเข้าไปนะครับ เบ็ดนี้แข็งปักนะครับผมไม่มีง้าง อ๋อ จะหามุมลงนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้ลงตรงไหนวะ ปล่อยให้เขากลับไปเลี้ยงลูกเขานะครับผม จะได้ขยายพันธุ์นะ นนลูกยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยครับผม ดูอีกรอบนะครับ ก็ พอได้สนุกครับผมตึงๆมือนะไซส์นี้ สีหน่อยๆ โอเคครับผมแมงผู้ โอเค สุดยอดครับผมบิ๊กแอด ทำได้แล้วครับ ครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องจบทริปแล้วนะครับผม ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะครับผมหิวน้ำหิวบุหรี่นะครับผมไฟแช็กดันหายอีก ก็ประสบผลสำเร็จนะครับผมกับ ปลายาง Big Ass กับหัวจิ๊ก บิ๊กฟุตนะครับผม 5O 9 กรัมนะก็ทำได้ครับวันนี้เหยื่อยางทำได้แล้วนะครับ ลิ้นพันกันเลย <laughs> เหนื่อยครับผม ตื้ออยู่นี่ก็เกือบน่าจะเกือบเที่ยงแล้วนะครับผมคือช่วงแรกเนี่ย ตีได้พักเดียวมันก็ทั้งตบทั้งกัดนะครับผมแต่ไม่ติดแล้วมันก็หนีเข้ากอไผ่ไปนะครับนู่น ผมก็นั่งรอโอ้โห 2-3 ชั่วโมงเลยครับผม กว่ามันจะออกมาแล้วก็ตื้อกะว่ามันไม่เอาแล้วแหละถอดใจแล้วเมื่อกี้เพราะมันจะหนีกลับเข้ากอไผ่อีกรอบแล้ว กัดครับผม โอเค ก็สำเร็จนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เหนื่อยมากครับผมลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเคครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
Watch the way them hips sway. Love your body, so I pray. Don't you dare take it away. Can't control what I say. Lost my mind 'cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave. Chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like